อันตราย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 เฮ้ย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 อีกแล้วนี่นี่นี่อุ้ยเอาจอดให้แซงเข้ามาเอาสันโอ้ได้เว้นแต่นอกจากเอาเว้นให้นี่เอา ถ้าบ่เว้นให้กับคนอื่นเขาเดือดร้อนนะเอาบ่รู้นะนี่เบิ่งเอาป้ายทะเบียนอันนี้ป้ายทะเบียนอุดรนะฮะชัดเจนนะฮะ ผมส่งขนส่งอย่างเดียวได้นี่ ผมบ่รู้ผมจะเว้นให้ยังไงนี่รถพ่วงพร้อมนะนี่ รถพ่วงบริษัทไหนนี่ ว่าหันคัดเนี่ย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาช่วงเด็กๆนะ คือที่ถ่ายคลิปนี่ว่าเป็นหยังดอกมัน มืดนะ <laughs> กลางคืนมันก็น่าจะมืดเนาะแต่มันเกิดหยังขึ้นข้างหน้ารถคือชะลอโต อ๋อรถทยอยขึ้น นี่คือปริมาณรถถือว่าหลายนะ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้รถติดยาวขนาดนั้นจะขึ้นแบงค์ซะเลยบ่ครับ หุ้ย เป็นตาย่านแท้อันตรายเด้อลงมานั่นก็ หมดยวงเลยเด้อนั่น โอ้ยนั่นมันมีรถ18ล้อลงมาอีหลีโอ้ยเนาะ ตาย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  อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน อันตรายนะแบบนี้ คือเขาช่องตะโกถ้าเกิดค่อยๆต่อแถวกันขึ้นมันก็บ่มีหยังนะแต่ถ้าขึ้นไปแบบนี้มันอันตรายนะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาช่องตะโกเนี่ยมันแคบแล้วก็ อันตรายในระดับหนึ่งเลยล่ะคันข้างหลังก็จะขึ้นมาอีกเอ้ามีรถ18ล้อพี่ใหญ่กำลังลงมาอยู่เนี่ย นั่นโอ้ตาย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 อันตรายอันตราย อย่าพึ่งแซงเด้อนี่รถข้างเทิงยังลงมาอีกอยู่เด้นี่ จริงๆแล้วต่อแถวขึ้นไปก็ได้นะ มันเป็นช่วงอับสายตาที่มองบ่ค่อยเห็น ส่วนกล้องที่ผมเอามา ให้เบิ่งนี่ก็คือกล้องหน้ารถ มันก็จะบ่ค่อยชัดปานใดเพราะมันมืดแล้วเนาะ ค่อยๆลงเด้อพี่ใหญ่เด้อ วันนี้ก็วันที่23เดือนธันวาคม2566การจราจร ช่วงหัวค่ำแบบนี้ อยู่ก่อนขึ้นเขาช่องตะโกปริมาณรถก็ บ่ทันได้หนาแน่นถามว่าหลายบ่ก็หลายนะแต่บ่หนาแน่นบ่ติดแต่ว่าที่มันจะเกิดอุบัติเหตุก็ย้อนแซงกันขึ้นไปแบบเมื่อสักครู่นี่แหละผมว่า เอาค่อยๆขึ้น อย่าฝ่าวแซงลงมาเลย ยังมีพี่ใหญ่ลงมาอีกหนึ่งคัน ผมเห็น <laughs> ผมเบิ่งไอ้กระจกมองหลัง คือเตรียมจะแซง เราจะแซงเฮ็ดหยังผมบ่เข้าใจ เวลาเกิดอุบัติเหตุมากอะสิโทษแต่ถนนนะเนาะ เบิ่งอยู่นี่ที่เกิดอุบัติเหตุมันบ่ได้เป็นย้อนถนนเด้มันเป็นคนประมาท มันเป็นคนขับรถประมาทนะ ค่อยๆลงเด้อพี่ใหญ่เด้อ ระวัง ระวังรถหน่อยที่มักจะแซงขึ้นมาโดยทางโค้งแบบนี้เนี่ยบ่ต้องคิดจะแซงเลยล่ะครับเพราะตอนนี้ ข้างหน้าเขาต่อแถวกันเป็นพี่ใหญ่ถ้าจะแซงได้น่าจะเลยโค้งข้างหน้าไปอีกเพราะจะมองเห็นมุมที่จะแซงได้ แต่ในกรณีโค้งลักษณะเนี่ยมันแซงบ่ได้อีกอย่างหนึ่งรถมันหลายนะมันแซงบ่ได้ดอกผมว่านะแซงยากอยู่นะ ที่ไปซ่าก็น่าจะเป็นเพราะข้างหน้ามีพี่ใหญ่หรือเปล่า บ่ต้องแซงใจเย็นใจเย็นอ๋อข้างหน้ามีพี่ใหญ่มีรถบรรทุกนะ จุดที่จะแซงได้ก็น่าจะเป็นทางตรงแต่ ยังว่าล่ะเนาะ ใจจริงก็บ่อยากให้แซงดอกมันมืดพร้อมมองบ่ชัด กระจกมันจะลายจังหน่อยเด้อทุกคนกระจกมันลายมันมองบ่ค่อยเห็น เห็นอยู่แต่อาจจะบ่ชัดนะ รถบรรทุกพี่ใหญ่ก็ค่อยๆลง ข้างหน้าเป็นทางโค้งยักแลบขึ้นนะผมเห็นไอ้รถเก๋งข้างหน้าเตรียมจะแซงรถบรรทุกข้างหน้าเราอย่าพึ่งผมว่า ถ้าอยากแซงอีหลีก็ให้เลยโค้งนี้ไปก่อนเถอะโค้งนี้แล้วก็อีกโค้งนึง มันมองไม่เห็นเหมือนนี่ว่าถ้าแซงขึ้นไปก็บึ้มเลยล่ะนี่ พี่ใหญ่เพิ่นลงมานี่ เป็นตาย้าน มันสิบ่ฮอดบ้านนั่นเด้ถ้าแซงแบบนี้ นะบ่ต้องขึ้นบ่ต้องขึ้นโอ้ยเนาะ เอานะตามความคิดเห็นของเพจถนนไทยแลนด์เนาะหลายคนมักจะอ้างว่าถนนไม่ค่อยดีแม่นถนนบ่ค่อยดีแต่ที่ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เกิดจากเพราะถนนไม่ดี เกิดจากความประมาทล้วนๆเลย เกิดจากความมักง่ายล้วนๆเลย เกิดจากความห่าวล้วนๆเลย ผมว่าผู้ใดถือผู้ใดก็อย่าว่าผมเด้ออย่าตำหนิผมเด้อ ในเหมือนในกรณีเคสที่รถ กระบะขอนแก่นนั่นแหละครับ ที่ผมเคยลงไปแล้วนะคือคุณผิดกฎจราจรเต็มเบาเลย ก็คือแซงทั้งที่รถสวนลงมารถตู้จะได้จอดนะถ้าผู้ใดจำได้คลิปนั้นดังมากนะผมได้ลบและขอโทษจริงๆผมไม่ได้ผิดอะไรนะคุณน่ะผิดนะก็คือยังว่าแหละเนาะ มีใช้ ใส่แบบนักเลงนะโทรมาคู่กันก็เลยอ่ะจริงๆก็บ่ได้ย่านหรอกนะเพียงแต่ว่าผมก็บ่อยากวุ่นวายหยัง ลึกๆแล้ว <laughs> ผมก็บ่ได้ย่านดอกคุณใช้เฟซอวตารนะใส่เฟซอวตาร มาคู่นั่นแหละแล้วก็รู้พร้อมมาเป็นผู้ใดอยู่ใส เป็นช่างตัดผมด้วยนะรู้ด้วยนะเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นสืบไปหมดแล้ว <laughs> จังใดก็ขับขี่รถก็อย่าให้คนอื่นเดือดร้อน เนี่ยเจ้าของเดือดร้อนตกถนนไปผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกไอ้สำคัญนี่เฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปนำเนี่ยมันไม่สมควรนะ นี่ข้างหน้านี่พอจะมองเห็นมันบ่ เป็นพี่ใหญ่ขึ้นไปแซงนะพี่ใหญ่แซงไหวไหมพี่ใหญ่ จุดนี้ละมั้งที่ เป็นข่าวที่ผมบอกถึงก่อนนะเนี่ยจุดนี้เลยจุดที่พี่ใหญ่แซงนี่เลยก็คือรถบรรทุกเพิ่นขี่รถขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ถ่ายอยู่ปกติเอ้าคันข้างหลังขึ้นมาเสย อุ้ย ก็มาเขาในกล้องโอ้โหมีการ ไม่โอ้อันตราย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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วนี่ อุ้ยเอาจอดให้แซงเข้ามาเอาสันโอ้ ตายแล้ว นี่แหละครับข้างหน้ารถเก๋งเขาป้ายศรีสะเกษด้วย โอ้ผมหัวกระเบ้าว่าท่านได้ขาดความเลยทุกคน บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว โอ้นั่นน่ะจะขึ้นไปอีกบ่ต้องขึ้นไป เอาคลิปนี้ผมส่งให้ขนส่งกันละกันถ้าจะโทรมาคู่กันกะ ว่ากันอาเจอกัน <laughs> แต่ว่ากล่องมันบ่ชัดคือกล่องมันขึ้นมาอีกบ่เอาอีกบ่ยังมีอีกเด้ข้างหน้า รถสิบล้อลงมา เอ้ยพี่ลูกพี่ลูกพี่ ขึ้นมาอีกบ่ยังขึ้นมาอีกคนเฮ้ยเฮ้ย ว่าผมบ่รู้จะเฮ็ดจังใดได้เว้นแต่นอกจากถ้าเอาเว้นให้เนี่ยเอา ถ้าบ่เว้นให้กับคนอื่นเขาเดือดร้อนนะเอาบ่รู้นะนี่เบิ่งเอาป้ายทะเบียนอันนี้ป้ายทะเบียนอุดรนะฮะชัดเจนนะฮะ ผมส่งขนส่งอย่างเดียวได้นี่ นิสสันนาวาร่าคันนี้นะแล้วก็ข้างหน้าอีกเบิ้งพี่ใหญ่เพิ่นลงมาน่ะเห็นบ่ จะโทรมาคู่ผมบ่ได้นะเอาบอกตรง ว่าคลิปก่อนน่ะนี่ มีโทรมานั่นผมได้โพสต์ขอโทษผมบ่อยากวุ่นวายอันนี้ชัดเจนนะนี่ชัดเจนนะ ยังมีขึ้นมาอีกนะ ขอร้องเถอะถ้าบ่อยาก จบชีวิตอยู่แค่นี้น่ะ โอ้ยตาย ผมเพิ่งเว้านะเว้าบ่ทันได้ขาดความนะท่านผู้ชม ผมเว้าบ่ทันได้ขาดความนะไอ้สิ่งที่แซงกัน กับคลิปก่อนหน้านี้นะครับขนส่งเขาจัดการนะ คลิปนี้ผมบ่รู้นะผมไทยของผมเป็นกล้องหน้ารถยาวขึ้นมาอยู่ดีๆนะ แล้วผมกลับเป็นภาคไปพร้อมเนี่ย อันนี้คือไม่ได้เอามาพากทับนะพูดสดๆเนี่ยมือบังเนี่ยเนาะนี่เคาะกระจกเนี่ยว่านี่คือของแท้นะ อันตราย โอ้โห แม่ มันไม่สมควรนะถ้าเกิดอุบัติเหตุเรารถติดอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเรารถติดอยู่ตรงนี้นะคือ เสียเวลาพร้อมนะ มีรถสวนลงมานะ โอ้ผมกับบุรุษจะวางใดนะอ้าวสู้ๆให้กำลังใจรถพี่ใหญ่ที่ทั้งขึ้นและทั้งลง ผมเพจถนนโอ้ไอ้นี่บ่ไหวไอ้นี่บ่ไหวเว้ยข้างหน้าบ่ไหวเว้ย ข้างหลังรถ18 ล้อกล้องมองบ่เห็นตายแล้วรถ18 ล้อ โอ้ยบีบแต่สนั่นเลยตอนนี้ โอ้ เอา ผมบ่รู้ผมจะเว้นให้ยังไงนี่รถพ่วงพร้อมนะนี่ รถพ่วงบริษัทไหนนี่ ว่าหันคัดเนี่ย ตามนี้นะตามคลิปนะ ตามคลิปนะทุกคนนะ เมื่อยพากเมื่อยหวาดเสียวพร้อมนะไอ้สำคัญนะ เมื่อยพากพร้อมเมื่อยหวาดเสียวพร้อมข้างหลังยังมีขึ้นมาอีกนะ ตบมือ มีแต่คนเก่งๆเลยครับตบมือครับตบมือครับตบมือครับอย่าเครียดไอ้แอปเด้อ กล้อง เป็นกล้องหน้ารถที่ผมเบ้าพากเสียงไปข้างในพร้อม เดี๋ยว มือค่อยว่ากัน ขึ้นไปเรื่อยๆมีรถลงมาอีกนะตอนนี้ มื้อนี้กับหูอยู่ว่ารถมันหลายนะคือพยายาม เนี่ยช่วงข้างหน้ามันเป็นอีกโค้งหนึ่ง ผมกาว่าตัวผมเองเลยโค้งไปนี่ถ้าบ่มีรถสวนลงมาผมก็จะแซงคือกันแต่ตอนนี้มีรถบินปีนสิขึ้นมาอีกแล้วมันมองไม่เห็นนะ เก่งมากทุกคนเก่งมากพี่ใหญ่ให้กำลังใจสู้ๆพี่ใหญ่ ค่อยๆไป ค่อยๆไปให้กำลังใจเสียงรถพี่ใหญ่ของเขาเริ่มจะเหมือนแห้งแล้วนะเอาสู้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  โอ้โห แน่นอนแน่นอนมีแต่คนเก่งๆมีแต่รถเก่งๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวให้พ้นโค้งข้างหน้านี่ไปเบิ้งถ้า มันบ่มีรถสวนลงมาก็จะแซงขึ้นไปรอดูสัญญาณจากพี่ใหญ่ แต่ว่าตอนเนี้ยท้ายรถผมมันกล้องหน้ารถนะมันเอาจับออกมาหันเบิ้งวิดีโออยู่ท้ายรถบ่ได้อะนะไอเรื่องของเรื่องเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วตอนเนี้ย ขึ้นมาอีกแล้วนะ อ่ะถ้าคุณคิดว่าคุณไปวิทย์ ผมเสียวขั้นรถมันจะสวนลงมานะคือจริงๆรอให้ เห็นบ่รถสวนลงมาอีหลีโอ้ยพี่ใหญ่สวนลงมาจริงๆ เอาผมไม่รู้วางเลยนะทุกคนนะเบื้องกล้องนะ แต่ความใจหายผมไม่ได้เสียวยังนะเกิดอุบัติเหตุเราเจิดมาใส่รถผมนี่เบิ่งมีบ่ ข้างหน้าบ่มีผมไปละ มีผมไปละ เนี่ยรอให้มันวิดที่มองเห็นได้นี่ก็โอเคแล้วล่ะ แน่นอนแน่นอนแน่นอน สุดยอดสุดยอดร้อยแรงร้อยแรงพี่บ้าวร้อยแรงทางเบรก <laughs> อ่ะผมขึ้นเขาช่องตะโกมาด้วยความหวาดเสียวในช่วงเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะทุกคน สู้ๆไปก่อนเดี๋ยวลงคลิปไปเบิ้ง